นี่เดี๋ยวมาตามไปนี่พี่
เขาจะเอาเกาะแหลมๆมันบอกเอาที่เกาะแหลมๆน่ะ
เริ่มปฏิบัติการ
ไปเล่นมันจะไปเล่นมันเยอะเป็น ของเขา หายเลย ดูไอ้เน่ายังไม่ถึงสะพานเลย
โอ้เรือเรือจอดเต็มเลย
ไม่หยังก็ติดตาม
ผลงานครับ
มาแล้วป่ะ
ปูล้วนครับ ไหนวะ โอ้นี่กับปูไม่อะไรนี่ โอ้นี่แปดโลป่ายก่อน <laughs> สายโซเชียลครับสายโซเชียล หนุ่มหนามนคนหำใหญ่ครับ
อยู่กับผมมือเขาครับพี่น้อง
หนุ่มหนามน
สวัสดีครับ นุ่มหนามนคนหนาใสใจเกินร้อย
เอานึกว่านึกว่า นุ่มหนามนคนหำใหญ่
อยู่แถวนี้มีตัวนี้
โอ้โหโอ้โห
จับเลยจับ
จับกันนะ เดี๋ยวมึง
ไอ้สองตัวเหยียบให้แม่
ก็เหยียบไป
เฮ้ เฮ้ คุณทั้งหลังอ่ะตัวตัวน้องอ่ะ
ส้นเตียนส้นเตียน
ช่องติงอ่ะ
โอ้ จับไปเลยวะ
มีหลุมอ่ะ
นี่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 แน่นอนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขามานี่
นี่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 ตัวเอฟเลย ขั้นเขียวน้ำนี้
โอ้พานัดครับเจอพานัดเข้าไปเป็นไงนะครับ
ไหนตัวไหนไหนตัวไหน
ล้างแล้วครับ ในนี้ครับ นี่ก็ปูนะครับนี่
มันรุ่นกันหมดนะ
หรือว่าคุย
เอารถมาลากแล้วมา
ฝีมือล้วนๆนี่ ฝีมือล้วนๆขนาดซี่มาเบิดอาทิตย์ได้นี่ยังทำได้ขนาดนี้
แสดงว่ากันน้ำกันน้ำขึ้นมันก็อยู่ทางนั้นมันบุกนะ
ได้หามสองเหรอครับ